สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยกลับมาพบกับอีกหนึ่งตอนนะครับ โดยตอนที่แล้วเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอาจารย์ได้ทิ้งท้ายไว้ให้นะครับ เกี่ยวกับความแตกต่างในเรื่องของ ลิขสิทธิ์แล้วก็สิทธิบัตรใช่ไหมครับ แต่ว่าอาจารย์ลืมไปอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของเครื่องหมายการค้านะครับ ซึ่งทั้ง 3 เรื่องเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในกฎหมายที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะครับว่าทั้ง 3 อย่างเนี่ยมีความเหมือนหรือมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ อันแรกก่อนเลยนะครับ ถือเป็นการทวนไปในตัวแล้วกันนะครับ เรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ อย่างที่เราเรียนกันมาและเรารู้เข้าใจกันอย่างดีเลยนะครับ ว่าลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับมันเป็นสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวนะครับ แล้วก็อายุแห่งความคุ้มครองของเขาเนี่ยนะครับก็จะอยู่ไปกับเรานะครับตลอดชีวิต และหลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็ยังอยู่กับเราถึง 50 ปีด้วยกันนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้ถือเป็นการทวนไปในตัวเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาว่ากันด้วยเรื่องของสิทธิบัตรกันบ้างแล้วกันนะครับ สิทธิบัตรเนี่ยนะครับมันจะแบ่งออกลักษณะเนี่ยได้ 3 ลักษณะด้วยกันนะครับ อันแรกเลยก็คือเรื่องของสิทธิบัตรการประดิษฐ์แม่นะครับ พอพูดถึงเรื่องของการประดิษฐ์เนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีกระบวนการคิดค้นที่มีความซับซ้อนนะครับ ซึ่งอายุของการคุ้มครองเรื่องของสิทธิบัตรการประดิษฐ์เนี่ยนะครับเขาจะมีอายุคุ้มครองเนี่ยนะครับถึง 20 ปีด้วยกันนะครับ แล้วก็พอหมดอายุการคุ้มครองแล้วเนี่ยไม่สามารถต่ออายุได้นะครับ พอพูดถึงสิทธิบัตรเรื่องของการประดิษฐ์เนี่ย มีเงื่อนไขนิดนึงเนาะต้องมีความซับซ้อนด้วย เช่นเรื่องของกลไกรถยนต์นะครับ กลไกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งช่วงนี้ที่ฮิตมากเลยก็คือเรื่องของวัคซีนหรือยารักษาโรคนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีความซับซ้อนเหมือนกันนะครับ เราสามารถจดสิทธิบัตรได้นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าต้องจดนะครับ ต่อมานะครับก็คือเรื่องของอนุสิทธิบัตรนะครับ แหมคำว่าอนุเนี่ยก็เป็นน้องๆสิทธิบัตรแหละครับ ความซับซ้อนของมันเนี่ยนะครับก็จะมีความน้อยลงไป กว่าสิทธิบัตรนะครับ ก็คือมีการคิดค้นเหมือนกันนะครับ แต่ความซับซ้อนเนี่ยจะไม่ได้เยอะมากนะครับ พูดง่ายๆเลยก็คืออาจจะมีการปรับปรุงนะครับ เพิ่มเติมรายละเอียดบางอย่างแค่เล็กๆน้อยๆนะครับ โดยอายุของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีอายุ 6 ปีนะครับ สามารถต่อได้ 2 ครั้งนะครับ และถ้าเราไปต่อเนี่ยนะครับ ก็จะต่อได้ครั้งละ 2 ปีด้วยกันนะครับ ไอ้นี้ว่าด้วยเรื่องของอนุนะครับสิทธิบัตรเนาะ สุดท้ายนะครับอย่างที่ 3 เลยนะครับ ก็คือเรื่องของสิทธิบัตรในเรื่องของการออกแบบ นี่พอพูดถึงเรื่องการออกแบบเนี่ยนึกถึงอะไรบ้างครับทุกคน เช่น ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่มีรูปทรงมีรูปร่างที่แตกต่างไปจากของเดิมนะครับยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ยพวกเราออกแบบดีไซน์โต๊ะที่ไม่ใช่เป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับ หรือรองเท้าที่มีความพิเศษที่แบบว้าวไม่เคยมีมาก่อนนะครับหรือแม้แต่กระทั่ง รูปลวดลายสีสันต่างๆนะครับที่มีการคิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับไอ้นี้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ในสิทธิบัตรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการออกแบบนะครับโดยนะครับโดยอายุของเขาเนี่ยนะครับอายุของเขาก็จะมีอายุนะครับ10 ปีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าพอเขาครบอายุ10 ปีแล้วเนี่ยเราไม่สามารถต่ออายุได้นะครับนี่เนาะ อันที่3นะครับที่อาจารย์บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็คือเรื่องของ เครื่องหมายการค้านะครับพอพูดถึงเครื่องหมายการค้าแหมมันดูเป็นศัพท์ทางวิชาการที่ค่อนข้างจะแบบเฮ้ยเครื่องหมายการค้าคืออะไรนะครับให้เรานึกง่ายๆเลยนะครับก็คือโลโก้ต่างๆนะครับนี่นะครับดูได้เลยนะครับโลโก้สินค้าต่างๆมีอะไรบ้างติ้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 งเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยโลโก้เนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนตัวแทนของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นะครับหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของการบริการถูกไหมครับ มีความใกล้เคียงมากเลยนะครับกับลิขสิทธิ์ที่เราเนี่ยออกแบบมายกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้เนี่ยเราออกแบบ หน้าตาของอาจารย์เป็นลายการ์ตูนแล้วกัน พอเราออกแบบปุ๊บงานนี้ถือเป็นงานสร้างสรรค์ที่ได้รับความคุ้มครองทันทีใช่ไหมครับตามลิขสิทธิ์นะครับแต่เกิดมาอยู่ดีวันดีวันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะเอาโลโก้นะครับหน้าอาจารย์ที่เป็นการ์ตูนเนี่ยอยากเอาไปปริ้นไปสกรีนลงบนเสื้อเพื่อขายในนะครับเราโลโก้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าละถูกไหมครับซึ่งเครื่องหมายการค้าเนี่ยความแตกต่างของเขาก็คือว่าเราต้องไปจดทะเบียนนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับอายุของเขานะครับอายุของเขาก็จะอยู่ได้ถึง10 ปีนะครับและทั้งหมดก็คือเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับสิทธิบัตรแล้วก็เรื่องของเครื่องหมายการค้านะครับเราจะเห็นได้ว่ามีความคล้ายคลึงกันมากนะครับแต่สิ่งที่ทำให้3อย่างนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับก็คือเรื่องของการจดทะเบียนนะครับ นะครับหลายคนฟังแล้วเราจะไปจดทะเบียนอะไรยังไงที่ไหนนะครับ เราสามารถเข้าไปจดทะเบียนได้นะครับที่กรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับกระทรวงพาณิชย์นั่นเองนะครับโดยนะครับถ้าเกิดเป็นกรณีเช่นเครื่องหมายการค้าเนี่ยนะครับเขาจะยึดนะครับยึดสิทธิ์นะครับในการเข้ามาจดเนี่ยก่อนยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่านายกเนี่ยออกแบบโลโก้ที่คล้ายๆกันนะครับกับนายขอนะครับมีความละม้ายคล้ายคลึงกันมากนะครับแต่นายกไปจดก่อนก็จะยึดตามรูปแบบของนายก ลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับแต่นะครับมีแต่อีกนะครับกฎหมายมีแต่เยอะเนาะแต่มันก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยไปอีกนะครับเช่นถ้าเกิดว่า นายขอเนี่ยนะครับพบว่าเฮ้ยนายกเนี่ยที่คุณยื่นไปเนี่ยคุณเอาไอเดียมาจากเราคุณลอกลายมาจากเรานายขอก็สามารถยื่นเรื่อง มีคำว่ายื่นเรื่องด้วยนะครับยื่นเรื่องคัดค้านได้บอกว่าเฮ้ยคุณมาจดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยมันเป็นลิขสิทธิ์ของเราเราคิดมาแล้วนะลักษณะอย่างนี้นะครับทีนี้นะครับเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับความแตกต่างเนี่ยวันนี้นะครับอาจารย์มีคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักนะครับเป็น motion infographic นะครับให้พวกเราได้ดูนะครับเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็เครื่องหมายทางการค้านะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของ นายต้นนะครับยอดนักออกแบบนะครับกับนายตูมตามย้ำเลยนะครับ พ่อค้าหัวใสนะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเขามีเรื่องราวกันนะครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้เรื่องของลิขสิทธิ์แล้วก็เครื่องหมายการค้ากันอยู่นะครับ อาจารย์ intro มาขนาดนี้น่าสนใจใช่ไหมครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมกันได้เลยครับ
เราจะมาว่าด้วยเรื่องของแบรนด์ที่เราเรียกติดปากกันว่ายี่ห้อ หรือเครื่องหมายการค้าตามที่กฎหมายเขาเรียกกัน เมื่อนักวาดภาพประกอบอย่างนายต้นอยากจะมีแบรนด์เท่ๆเป็นของตัวเอง เริ่มผันตัวมาทำธุรกิจออกแบบแบรนด์สินค้าวางจำหน่าย แล้วก็หนีไม่พ้นคนอย่างนายตูมตามที่เห็นแบรนด์ฮิตของนายต้นหน่อยเป็นไม่ได้ คิดแต่เรื่องเงินเงินทองทองหวังอาศัยหารายได้เข้าตัวเองตลอด แต่คราวนี้กลับตัวกลับใจไปขอซื้อสินค้าลิขสิทธิ์จากนายต้นมาวางขายเอง แล้วก็ขายดิบขายดีเลยทีเดียว แต่แล้ววันหนึ่งนายต้นเกิดไปเจอสินค้าใหม่ที่นายตูมตามผลิตเอง และแอบใช้แบรนด์ของตัวเองขายซะอย่างนั้น ไม่ได้ขายเพียงสินค้าลิขสิทธิ์ของนายต้นตามที่ตกลงกันไว้ แบรนด์ก็ไม่ใช่ของตัวเอง ยังจะแอบสวมรอยเอาสินค้ามาขายอีก แบบนี้นายต้นก็สามารถฟ้องนายตูมตามข้อหาละเมิดเครื่องหมายการค้าได้นะสิ แต่ที่จริงนั้นผิดแล้วเหรอครับ จู่ๆเรื่องราวก็เกิดพลิกผัน เมื่อพบว่านายตูมตามเป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้าถูกต้องตามกฎหมาย มีสิทธิ์จะผลิตอะไรขายก็ได้ นั่นเป็นเพราะนายตูมตามแอบไปจดทะเบียนสวมรอยแทนนายต้นที่ไม่ยอมจดทะเบียนตั้งแต่แรก เพราะคิดว่ายังไงกฎหมายก็ต้องคุ้มครอง ความจริงแล้วไม่ใช่ครับ เพราะตามกฎหมายเครื่องหมายการค้าจะได้รับความคุ้มครองก็ต่อเมื่อได้รับการจดทะเบียน ไม่เหมือนกับลิขสิทธิ์ที่จะคุ้มครองทันทีที่สร้างสรรค์ขึ้น พอนายตูมตามแอบเอาไปจดทะเบียน ก็เลยกลายเป็นเจ้าของแบรนด์ทันทีเป็นเวลา 10 ปี และก็กลายเป็นว่านายต้นไม่สามารถใช้แบรนด์ขายอะไรได้อีก เผลอๆอาจจะถูกกล่าวหาว่าไปก๊อปเข้ามาซะด้วยซ้ำ ก็ในเมื่อนายต้นออกแบบโลโก้เองแท้ๆทำไมฟ้องอะไรไม่ได้เลยล่ะ ภาพโลโก้ก็เป็นคนวาดเอง ก็น่าจะฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์ได้ไม่ใช่เหรอ ฟ้องไม่ได้ครับ เพราะถึงรูปนั้นจะเป็นภาพวาดก็จริง แต่วาดเพื่อใช้เป็นเครื่องหมายการค้า จึงถูกคุ้มครองในรูปแบบของเครื่องหมายการค้า ไม่ใช่งานอันมีลิขสิทธิ์ในประเภทศิลปกรรมอย่างภาพวาดทั่วๆไป จึงไม่สามารถฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์ได้ไงล่ะ คราวนี้หลายคนคงคิดว่านายตูมตามจะได้แบรนด์ไปใช้ฟรีๆ โดยที่ไม่มีใครทำอะไรได้เลย นั่นก็ผิดอีกแล้วครับ เพราะนายต้นสามารถไปยื่นคัดค้านเครื่องหมายการค้าได้ภายใน 90 วันเมื่อมีการขอจดทะเบียน ถ้าคัดค้านทันนายตูมตามก็คงจดทะเบียนไม่ผ่าน เพราะว่าไปขโมยมา แต่ถ้าไม่ทันนายต้นก็ยังพอมีทางออกโดยการขอเพิกถอนเครื่องหมายการค้าที่นายตูมตามจดทะเบียนไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะไปขอเพิกถอนเมื่อไหร่ก็ได้ และยังฟ้องนายตูมตามในข้อหาลวงขายได้อีกหนึ่งข้อหา เพราะทำให้คนซื้อเข้าใจผิดว่าเป็นยี่ห้อของนายต้น แต่จะต้องรอการพิจารณาทางกฎหมาย ซึ่งขั้นตอนนี้แหละที่ยุ่งยากซับซ้อนไม่น้อยเลยทีเดียวที่จะต้องพิสูจน์ว่านายต้นหรือนายตูมตามกันแน่ที่เป็นเจ้าของ ใครมาก่อนหรือมาทีหลังอาจจะต้องใช้เวลานาน บางทีก็เสี่ยงฟ้องไปก็ไม่รู้จะชนะหรือเปล่าถ้านายตูมตามเกิดไปสรรหาหลักฐานมาสู้คดีขึ้นมาระหว่างนั้นถ้านายต้นยังขายสินค้าอยู่ก็อาจจะโดนฟ้องกลับข้อหาละเมิดเครื่องหมายการค้าซะเองเพราะเจ้าของแบรนด์ตามทะเบียนยังเป็นของนายตูมตามอยู่จนกว่าจะตัดสินเสร็จ อย่างน้อยๆก็ไม่ต่ำกว่า3เดือนหรือถ้ามีการโต้แย้งกันก็อาจจะนานเป็นปี2ปีหรืออาจจะนานกว่านั้น ซึ่งถ้าต้องหยุดค้าขายนายต้นก็คงสูญเสียรายได้ไปไม่น้อย เห็นไหมว่าเครื่องหมายการค้าไม่ใช่เรื่องเล็กๆเพราะมันคือโอกาสที่เราจะถูกเอาเปรียบ เมื่อรู้อย่างนี้เมื่อไหร่ที่คิดจะมีแบรนด์ของตัวเองก็รีบไปจดทะเบียนกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาซะตั้งแต่เนิ่นๆจะได้ไม่ต้องมานั่งช้ำใจอย่างเรื่องของนายต้น